สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่20 พฤศจิกายน 2564 ครับผมอยู่ที่โรงแรมฮิลตันหัวหินนะครับ เป็นโอกาสที่ดีครับก็มา เป็นมัคคุเทศก์ให้เพื่อนๆนะครับที่มาเที่ยวกัน ผมจะพาทุกท่านไปรีวิวห้อง ที่ใหญ่ที่สุด สวยที่สุด ของโรงแรม ฮิลตันหัวหินนะครับชื่อห้องว่าห้อง จักรีครับ ซึ่งเป็นโชคดีนะครับจริงๆผมจองห้องมาเป็นชื่อห้องสุโขทัย ไซส์ประมาณ200 เมตร แต่ว่าห้องนั้นไม่ว่างครับก็เลยอัปเกรดขึ้นมาให้นะครับเรามาดูห้องที่ ดีที่สุดของโรงแรมฮิลตันหัวหินครับห้องนี้ก็อยู่ที่ ชั้น 4 นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะเจออะไรบ้างนะครับจะเป็น2ชั้นแบบ duplex ขึ้นนะครับห้องใหญ่มาก เข้ามาแล้วก็จะเจอห้องนะครับดูความกว้างความใหญ่มากครับโอ้โหของห้องนะครับ นี่คือชั้น 1เมื่อเข้ามานะครับ มีชุดรับแขกอยู่2ชุดนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ดูทีวีนี่ฮะ สิ่งที่สำคัญที่ผมชอบก็คือตรงนี้เลยครับ เปิดมานี่อยู่ชั้น 4 นะครับชั้น 4 ของโรงแรม เปิดมาเราจะเห็นวิว เรียกว่า180 องศาเลยครับ นู่นครับวังไกลกังวลทางนู้นนะครับ แล้วก็ สระว่ายน้ำของโรงแรมครับ ชายหาดหัวหิน นี่ครับ นี่นะฮะแล้วก็สำคัญคือเย็นๆก็มา พักสูดอากาศตรงนี้ได้ครับจุดนี้นะครับผมก็จะพา ไปดู ห้องอื่นๆ ที่เข้ามาพักนะครับ ห้องนี้จะมีทั้งหมดอยู่3ห้องนะครับ3ห้อง 3ห้อง ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าพักได้เป็น10เลยนะครับก็จะขึ้นไปนะฮะ ก็จะมีห้อง Master Bedroom นะครับห้องใหญ่ ห้องเตียงคู่อีกห้องหนึ่งแล้วก็ห้องเตียงเดี่ยวอีกห้องหนึ่งนะครับ เราไปชมกันครับนี่ฮะเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนกับบ้านเลยนะครับ เดินขึ้นมา นะครับโอ้โหนี่เป็นไงฮะ ใหญ่มาก ก็มาดูห้อง Master Bedroom นะครับห้อง Master Bedroom ซึ่งใครจะมาพักแบบครอบครัวใหญ่ได้นะครับเข้ามาที่นี่นะฮะ Master Bedroom เข้ามาก็จะ เป็นเตียง ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะสามารถมองเห็น ห้องน้ำเตียงอาบน้ำมี ทีวีได้นะครับ แล้วก็มีวิวสระว่ายน้ำนะครับ เราดูวิวกันได้เลย ทางนี้นะครับ เดินเข้ามาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของ Master Bedroom นะครับ ห้องน้ำ มาดูห้องน้ำโอ้โห เรียกว่า ถูกแบ่งไว้อย่างเป็นสัดส่วนนะครับ เป็นแฟนกันก็ใช้แยกกันเลย อ่างน้ำนะครับ ตรงนี้ก็มีห้องอาบน้ำแยกต่างหากนะครับผม ห้องอาบน้ำแยกต่างหาก อันนี้ก็เป็น ห้องสุขาครับ ห้องสุขานะครับ ห้องสุขา จากห้องสุขาก็ เหมาะกับคู่รักฮันนีมูนนะครับ แต่ว่ามันห้องมันใหญ่จริง ห้องนี้นะครับก็เป็น ห้องแต่งตัวครับ ห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัว เป็นห้องแบบ ต้อนรับผู้นำประเทศอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ต้อนรับผู้นำประเทศอ่ะ อันนี้ก็เราดู Master Bedroom แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูห้องที่2นะครับ ห้องที่2เนี่ยจะเป็นห้อง เตียงคู่นะครับ เป็นห้องเตียงคู่ เพื่อนผมที่เป็นสามีภรรยากันก็นอนห้องนู้น อันนี้เพื่อนห้องผมที่เป็นพวกชายโสดก็นอนห้องนี้ครับ เป็นเตียงคู่ ดูพวกเตียงคู่ครับ เตียงคู่ก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับ เตียงไซส์ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ โต๊ะรับแขกนะครับ สามารถมองเห็นวิว ชายทะเล มองไปทางวังไกลกังวลนะครับ แล้วก็มองไปไกลๆนู่นก็เป็นชะอำนะครับ ชะอำ ชะอำนะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ โต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวครับ ห้องแต่งตัวแล้วก็เป็น ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำครับ ห้องน้ำนะครับ ก็แยกเป็นสัดส่วนนะครับ เป็น ห้องอาบน้ำ อ่างน้ำ แล้วก็ห้องน้ำ นะครับเห็นไหม ตอนนี้ก็เป็น ตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ก็คือ ห้องที่2นะครับ ห้องที่2เป็นเตียงคู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ห้องชายโสดนะฮะผมพักคนเดียวทางนี้ นะครับเป็นห้องที่3ในห้องจักรีนะครับเรียกห้องจักรี ห้องที่3เนี่ยก็จะเดินอ้อมมาทางด้านหลังครับนี่ เดินอ้อมมา นี่ครับ เดินอ้อมมานี่ครับอันนี้เป็นห้องนอน ที่ผมพักครับเมื่อเดินเข้ามา เมื่อเดินเข้ามาปุ๊บ ดูห้องนอนก่อน นี่คือห้องนอนนะครับเตียงเดี่ยว นี่คือเตียงเดี่ยวนะครับผมจะนอนห้องนี้คืนนี้ แล้วก็แน่นอนครับก็ connect เชื่อมกับ ระเบียงนี้จะใหญ่หน่อยนะครับ แต่ตรงนี้จะค่อนข้างเก่านิดนึง แล้วห้องของผมไม่มี ตรงนี้ก็กว้างนะครับ กว้างเราสามารถมองไป เห็น เขาหินเหล็กไฟนะครับโรงแรมหัวหินแกรนด์ทางด้านหลังนี้ด้วย นะครับ มองเห็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ เห็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับมองเข้ามา แอร์เย็นสบายครับ แอร์เย็นสบายเลยนะครับ แล้วก็มาดู ส่วนของห้องน้ำทีวีนี่ก็จะเป็นรุ่นเก่านิดนึงนะฮะ นี่ก็กระเป๋าของผมนะครับ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำกว้างดีจังเลย ห้องน้ำกว้างก็อันนี้ก็ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่นะครับ ตู้เสื้อผ้า นี่ครับ อันนี้ก็ พาให้ดู ทั้ง3ห้องแล้วนะครับทั้ง3ห้อง ก็ ในห้อง ไม่ว่าจะเป็นห้องสุโขทัยนะครับ ห้องสุโขทัย มีความใหญ่200ตารางเมตรนะครับ ซึ่งเล็กกว่าห้องจักรีนี่เอาแล้วถามว่าผมได้มาพักที่นี่ได้ไง ตัวอีกครั้งก็คือว่าผมได้อัปเกรดนะครับอัปเกรด จากห้องสุโขทัยมาเป็นห้องจักรีแห่งนี้ก็เลยมี ความใหญ่เพิ่มขึ้น มีความเป็นดูเพล็กซ์ก็คือ2ชั้นนะครับ2ชั้น สนนราคาห้องนี้กลมๆ คือละประมาณ 40,000 นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยโชคดีได้อัปเกรดมา ก็ได้มาเลยได้มาพักห้องนี้นะครับ ก็คงไม่ต้องออกไปไหนแล้วก็นั่งดูวิวไป ทานอาหารไปนะฮะ ก็ มาแจมกับเพื่อนๆหน่อย แฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับแล้วก็ลองมาพักที่ โรงแรม ฮิลตันหัวหินนะครับ ก็ขอบคุณฮิลตันหัวหินนะครับที่อัปเกรดห้องให้ แล้วก็มาเที่ยวกันนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็สามารถเดินลงชายหาดหัวหินได้เลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับแฟนรายการที่อยู่ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่อยากจะมาเที่ยวหัวหิน แล้วก็พักผ่อนแบบครอบครัวอย่างนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆของผมที่ได้ ชวนมาเที่ยวด้วยครับ สวัสดีครับ